สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจากที่เลิกงานเลิก หกโมงน้อยๆครับผม ต่อไปครับจวดต่อบ้านโรงเรียนบ้าน หนองแวงเรือประชาศึกษาครับผม ผมว่าน่าที่ขึ้นเป็นอำเภออุบลรัตน์นะ เพราะว่าในนี่ขึ้นเป็นอุบลรัตน์ขอนแก่นครับผม เอาไปเหลือเวลาเก็บของอีกประมาณไม่เกินหกนาทีก็แล้วแล้วพี่น้อง ครับแน่ใจว่าที่กินข้าวอาบน้ำ กันก่อนจังที่ออกไปเพราะว่ากับข้าว ครัวเมื่อคืนนี้ก็เหลือครับ ที่อุ่นแกงเขียวหวานกินครับ โจะโจะ โจะ เปิดไอ้นั่น โจะเปิดไอ้เอาแก๊สอุ่นเข้าไปอุ่นอันนั้นอุ่นกับข้าวอันนั้นนะ แกงเขียวหวานกับอหย่างบ่หลายอย่างตะมักว่า มาเอามาอุ่นที่ได้กินออกไปเข้ามันเหลืออะไร อาบด้วย เข้าเนี่ยนี่เข้าพุ่นเมีย เออ ทำลายสถิติเลยเดี๋ยวเอิ้นขวัญให้อาจารย์นกคุมกับตะมักนะครับ สองคนเสียสามสิบกว่าหลัง พร้อม บ่วงลวดไปอีกเกือบสิบ <laughs> ก็ยิ้มแย่ๆ
แม่นดอกให้เพิ่นไปใส่เนี่ยปั่นเพิ่นไปใส่
<laughs> เออเอามาเป็นอย่างดอกลูกพี่เราเป็นคนซื้อว่าท่านไหม
พี่เป็นคนซื้อดอก
เออมาเป็นอย่างลูกพี่เป็นคนซื้อดอกว่าท่าน ถ้าเป็นของเจ้าของซื้อเนี่ยนั่งไห้แล้วป่ะเนี่ย โอ้ยห้าร้อยห้าร้อยบาทละพี่น้องให้ใส่ได้ หากใส่ได้สี่เทีย นี่ หนูกลับได้เพิ่งได้จากตัววะเนี่ยสามตัว สามตัวนั่นก็จะประมาณโลนึงโลนึงก็สองร้อยห้าสิบบาท ขาดทุนไปสองร้อยห้าสิบครับค่าแห้งบ่ต้องนับครับ ยางมือละสามโลสี่โลอันนั้นบ่ต้องไปคิด เพราะว่าเขามักแบบนั้นเอง เอ้า เอฟ ซี มาหาหมอนี่ยกซี่โตมือน่ะมือแรกเก้ามือวานนี่หก มือนี่เหลือสี่
มันเบิดแล้ว
ว่าแมนออนแอร์เลย
บอลเบิดแล้ว
เออ
ไอ้คุมเอาไปคนบ้านน่ะ
เฮ้ยใช้ใน จี พี เอส มันคือขึ้นเป็นอุบลรัตน์บ่แม่นเขาสวนกวางเด้ มันอยู่มันอยู่ติดเขื่อนมาเด้มันอยู่ห่างเขื่อนพี่เด้
ก็คือ
ห่างเขื่อนหม่องเลาะเขาขาดเพียหม่องอันอันอันบักนี้อัน
ออกไปทางเขื่อนบ่
อ่ะเลี้ยวเขาเขื่อนนั่นน่ะ
ก็สิเขตรอยต่อละมั้ง
รอยต่อแต่เป็นขึ้นเป็นเขาสวนกวางมาเด้
น่าจะ จี พี เอส ขึ้นไปเขา
จี พี เอส ขึ้นเป็นอุบลรัตน์เด้
อุบลรัฐได้ว่าในทะเบียนมันอาจจะขึ้นอยู่เขาตรงกลาง
เออก็เลยบ่รู้ว่า จักจังไดอยู่พี่น้องอยู่เลาะๆเขาขาดละ ฮู้แต่ว่าเลี้ยวซ้ายเข้าไปทางเขื่อนละ
ก็ทางบ้านฝางนั่นแหละ
บ้านฝางมาดิ
ครับ
ยัง ไม่แน่ใจว่ะบ้านฝางบ้านฝาง อืมบ้าดินี่ไปยังบ้านฝาง มันออกไปพี่แม่ เออไปเขื่อนมองอันแยกแยกอย่างว่าน้ำพอง
คือเข้าไปบ้านผามันเข้าลาดน้ำพองขึ้นมองผาสละสูนไปเนี่ยออก
เก้า นี่แล้วทั้งไปสร้างสีนั่นนะ
ออกดอนมุงอ่ะ
เอาสมองส่วนไหนคิด
บอกว่าถ้าเล่นบ้านฝางไหมถ้ากลับมานะ
มันที่ไปเรียนอย่างมันฝั่ง
บอกกระเจ้าบอกว่าทางอยู่อุบลรัฐเด้อยู่
เออมันไปพี่มันไปนะมือนี่แม่มันไปน้ำพองพี่
ขากลับค่อยมาเล่นบ้าน
เอาเอาเอา ไป
แล้ว เราจะแล่นไปทางไหนเข้ากาฬสินธุ์โพนทองสิ เอ้ยแม่นเข้าร้อยเอ็ดไปโพนทองไปออก เชียงยืนสิ
บอกเขาได้ร้อยหลาย
นั่นวะ ไปออกเชียงยืนแล้วก็ออกไปพาด
เออแม่ นั่นแหละเรียนง่ายสุดละ
นั่นน่ะ มันเลียนไปไปฮอด สามแยกหน้าเขื่อนน่ะเลี้ยวซ้ายเข้าไปหาทางเขื่อนน่ะ
อืม เอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆกินข้าวได้ไป โจ้ โจ้ อุ่นหม้อใหญ่เลยเนี่ย ไหวบ่แก๊สเฮาอ่ะ ไอ้ยานแต่แก๊สแต่บ่ไหว เปิดฝาข้างมาที่เอาถ้วยโฟมก็ยังว่าถ้วยโฟมก็มีนั่นนะ
เคยโฟมบโลกก็มี
ท่อนข้าวเหนียวเอาไว้ให้ลังหนึงให้เพิ่นไปเอาใส่เปีย
อันนี้ข้าวเจ้า
เจ้าเจ้เออกินข้าวเจ้ากัน
ข้าวเจ้ามันเหมือนจะเสียแล้วเหรอนะ
ดีกว่าปะ ข้าวเหนียวเสีย
ข้าวเจ้าเหมือนจะเสีย มันเป็นข้าวมะลิ เนี่ย
โอ้เสียดายเพิ่นอุตส่าห์มาให้
ไม่รู้นะของข้าวเจ้ามาเนี่ย
ผู้ใดมีไก่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อเอฟซี
อันนี้ได้อยู่นะ
ทางนี้เด้ออยู่เลาะบ้านมาเอาไปให้ไก่เนี่ย
อันเนี้ยของส่งได้อยู่ข้าวเจ้า
ครับ บางถุงก็เริ่มเสียแล้วล่ะบางถุงก็กินได้อยู่ครับ
เขาไม่ให้ตั้งแต่เย็นแล้วมั้ง
เพิ่นก็เอามาให้ตั้งแต่มื้อแลงพุ่นเนาะเพิ่นก็เตรียมการไว้
แต่ข้าวเหนียวกินได้อยู่
ข้าวครัวเราก็มีเนาะพี่น้องอันนี้เพิ่นก็ห่อมาให้ ผู้ใดอยู่ใกล้เด้อบอกกันเด้อ เสียดายครับเสียดาย
ข้าวเจ้าที่ไม่
ไอ้มักถ้วยโฟมอยู่ไหนไอ้มักจัดการมาเลยปะ ลุยเลยเฮาข้าวเจ้าอยู่นี่ก็มี ข้าวเจ้าก็มีข้าวเหนียวก็มี ไอ้กินแล้วได้จวดออกพอดี เฮ้ย โจ้เพิ่นมาเอาของแล้ววะ <laughs> เอาตักไปก่อน ตักไปก่อนพอดีอะ เร็ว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 มาตักลาดก่อนเร็ว เร็วเร็วเร็วเจ้าของเพิ่นมาแล้วไผ่ทานการทานเด้อ เอาถ้วยโฟมกันโจ้ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับรถเพิ่นมาเก็บเข่าเก็บปลาละเก็บหม้อเก็บชามละ ขอบคุณครับสวัสดีครับ